นักกีฬาสองทีมเส้นหลังครับ หัวหน้าทีมพบผู้ตัดสินครับ
เป็นการแข่งขันที่ ถูกคู่ครับนะภาษามวยเขาก็ว่าถูกคู่ปาดหัวตัวเท่าว่าสัจักแนวใดดอกจักสิปาดแต่จังในหัว นะ นะ ครับนครพนมเสื้อสีแดงสามเหลี่ยมเสื้อสีเหลืองนะครับ นะครับ
สวัสดีครับต่อไปเป็นการแข่งขัน ในรุ่นประเภท สิบสี่ ปีชายรอบชิงชนะเลิศระหว่างทีมสามเหลี่ยมพบกีฬานครพนม ในเซตที่หนึ่ง โรงเรียนกีฬานครพนมส่งลงสนามครับ
สำหรับคู่นี้นะครับ น่าจะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในการแข่งขันกีฬา ปกครองท้องถิ่นนะครับ
สองทีมพร้อมเริ่มศูนย์ศูนย์ นครพนมได้แต้ม ศูนย์หนึ่ง นครพนมได้แต้ม สองศูนย์ สามเหลี่ยมได้แต้ม
ก็ มาดูคู่ชิงชนะเลิศครับเป็นเยาวชนนะครับสิบสี่ปี ทีมสามเหลี่ยม
หนึ่งสอง
พบกับอบจนครพนมนะครับเทศบาลบ้านสามเหลี่ยมครับชุดนี้ชุดใหญ่พ่อครับผมถูกคู่ นี่ครับ
สามเหลี่ยมได้แต้ม
คู่รักคู่แค้นคู่กินกันมากครับไปเตะสนามได้กับชิงกันละคู่นี้แหละครับ ดูครับเยาวชนบ้านสามเหลี่ยมเจอกับเยาวชนนครพนมนะครับ ชุดใหญ่ใส่สูตรครับชุดนี้ครับชุดสิบสี่ปีของเทศบาลบ้านสามเหลี่ยมเจอนครพนม
สองเท่า
กัดกันตลอดครับจัดกันตลอด ทีมงานสามเหลี่ยม
นครพนมได้แต้ม
ก็ หลังจากจบคู่นี้นะครับพี่โน้ตจะมาแจก แจกเสื้อตัวเองที่ตัวเองใส่วันนี้นะครับ
สองสาม
มามอบ มามอบมอบเสื้อฮะเพราะว่ามีกิจกรรมของพี่โน้ตนะครับ เป็นกำลังใจให้กับประชาชนเยาวชนนะครับเอ๊ะโอ้โห
นครพนมได้แต้ม
เอาเอินเอาเอินเอาเอินเอาเอา ตะโกนกำลังใจให้ต่อสู้อัดมูไป
สี่สอง
เกียบเองเออนี่ชุดนี้ธรรมดาครับทีมสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมได้แต้ม
เตะได้ยกได้ทั้งสามตัวครับ เมืองนครพนมชุดใหญ่ครับนี่ชุดนี้ชุด ชุดออกศึกชุดออกศึกของอาจารย์คนว่า นี่ชุดออกศึก
สามสี่
เตะทั่วประเทศ สิบสี่ปีไม่เคยกลัวใคร โอ้ยลูกเสิร์ฟครับ เอา ดึงแล้วน้องตองดึงแล้วนี่ครับโอ้ยไม่ธรรมดา
ดี สามเหลี่ยมได้แต้ม
เป็นกำลังใจให้เยาวชนครับหลังจากกิจกรรมเสร็จไปเมื่อกี้สนุกสนานกันไปครับ
สี่เท่า
แรงบันดาลใจให้เยาวชนนี่เอาว่าข้าม
สามเหลี่ยมได้แต้ม
ไม่ข้ามครับนี่ ก็ยินดีต้อนรับครับผู้บริหาร
ห้าสี่
การจัดงานวันนี้ครับนี่มานั่งชมนั่งเชียร์ยืนเชียร์มึงเป็นกำลังใจให้ทีมงานครับดู ดูดึงขึ้นไปครับดูขึ้นไป ส่งเองเล่นเอง
นครพนมได้แต้ม
ดิ้นได้หมดครับเด็กทุกวันนี้พื้นตะกร้อเหนียวมาก อาจารย์ดีสอนดีครับเด็กตั้งใจทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้หมดนะครับ
ห้าเท่า
ดูกันยาวๆแล้วหลังจากจบคู่นี้ก็ดูประชาชนครับดึงขึ้นไป มาจากไหน เตะดีครับโอ้ยไม่ธรรมดาครับชุดนี้
สามเหลี่ยมได้แต้ม
เล่นเข้ากันน้องทิมก็ไม่ธรรมดาน้องตองนี่นโมนี่ ตะกี้ตัวทอไม่กินแถวนี่ละ <laughs> ผมว่าปีนี้ส่งขึ้นใหญ่ขึ้นไม่แน่จักหน่อย กินแต่ตอนไม่กินเขา
หก ห้า
ทีมงานเทศบาลสามเหลี่ยมดูลูกเสิร์ฟดูลูกเสิร์ฟก็ได้โอ้โหเสิร์ฟแห้งก็ดี ตีได้ไหมเอาติดหัว ว่าเล่นเองหนีไหมนะโม่มึงหนีไหมเออ
ดี
ลูกดีเอา
สามเหลี่ยมได้แต้ม
เป็นจังไหนครับนี่ครับแล้วก็มัน มันทิ้งกันตลอดมันเห็นเห็นเท้านะครับมันเห็นเท้ากันมา สิบสี่ปีทั่วประเทศ ไปแข่งทัวร์นาเมนต์ไหนก็นครพนมสามเหลี่ยมนี่แหละทิ้งกัน
ห้าเจ็ด
ออกครับโอ้ย
สามเหลี่ยมได้แต้ม
เยี่ยมเลย ลบดีๆได้เยี่ยมเลย ใส่ดอกดึงดอกห้องกลางเลย แต่ทัวร์นาเมนต์นี้ก็จัดเป็นกำลังใจให้กับ
แปด ห้า
ประชาชนและเยาวชนนะครับนี่สำหรับเยาวชน สิบสี่ ปี มองเห็นอนาคตในเมืองขอนแก่นครับ
ออก นครพนมได้แต้ม หกแปด
เอานะโมนะโมว่ายังไงน้องพีนน้องน้องตองนี่ครับโอ้ยตอง
สามเหลี่ยมได้แต้ม
ตั้งฉายาแล้วตองข้าวโพดต้ม ตองข้าวโพดต้มทำไมถึงเป็นข้าวโพดต้มตองหนองบัว
เก้า หก
หนองบัวต้องข้าวโพดต้ม ธรรมดาตัวนี้ครับอีก เด็กสิบสองปีสิบสามปีนี่โอ้ทุกวันนี้มัน อะไรจะพัฒนาขนาดนั้นนะครับเออยังได้อยู่ไหมติดเอาพอติดสับยอดเออเออเออเอาเออ
สามเหลี่ยมได้แต้ม
จะไปเศร้าเนี่ยด้วยนะโม่เอ้ยเขาเพิ่นเลี้ยว ลูกตะกร้อเพิ่นหายไปตบหัวเนี่ยแต่จบเลยเฮ้า นี่นะครับเป็นกำลังใจเยาวชน
หก สิบ
ออกไปครับโอ้โหเรียกเอาครับเรียกเอาไงคมขวัญคู่ต่อสู้ครับนี่ครับ
สามเหลี่ยมได้แต้ม
เป็นแผนมันเป็นการยั่วยุนะครับทำเอาเอิญเอาเอิญเอาน้องความพนมเอิญเอาเข้า เรียกเอาเรียกเอาหน้าซ้ายหน้าขวาว่าไป เพื่อเป็นการกดดันแบ็คฝั่งตรงข้าม
สิบเอ็ด หก
ดูสุดเสิร์ฟเอาเกาะได้ยกได้ดูลูกในลูกนี้ติดบล็อกปะออกไป
ออก
โอ้โห
สามเหลี่ยมได้แต้ม
เอาแล้ว ทีมงานถือว่าเป็นเจ้าที่นี่มาดิ เรื่องอะไรยังบอกห้วยเย้า ลังโอ้ปกติมาแต่ของที่อาจารย์ใกล้ว่าไปหาเตะว่าทีบอยู่ เอาเมื่อไหร่หวดแล้วไม่ยังตีไฟใหม่ หมอหนึ่งก็เมื่อ
หกสิบสอง
ไข่ไงครับไข่สามเหลี่ยมครับอ่ามีโอกาสก็
สามเหลี่ยมได้แต้ม
นี่ตากล้องประจำจังหวัดที่ครับเสือเขียวนี่ ตะวายุปุ่น ตายตะบานเมียบ้านจังหวัดมาไทยจักเตือ
สิบสาม
ตากล้องประจำจังหวัด
หก
เตะเข้าไปเอาติดเขายกได้ไปแก้เงาเรียบร้อยหนึ่งเนี่ยลูกหลงสนไถไถเหรียญเองติดจัดไปติดบอกก็อ้าวบอกแล้ว
นครพนมได้แต้ม
บอกไปยังบอกไปยัง แล้วก็มันอยู่ไกลเขาก็เตะของคลองมาอย่าไปเตะคลองเลยหลวงพ่อด้าตายนี่เก็บตีนี่คลอง เออบ่มียัง
เจ็ด สิบสาม
ดูลูกเสิร์ฟอนาคตของเด็กนครพนมลูกเสิร์ฟลูกนี้อย่าแรงไม่แรงไม่หนักดูน้องตองตองหนองบัวยอดปึ๊บยังบานนี่เรียนเองยังบานได้หน้ามันโอ้ได้เสย
นครพนมได้แต้ม้
โอ อย่าอย่าบ่ไม่ดีแต่แบบตัวนี้ ไม่ธรรมดานี่แหละครับตะกร้อครับ ตื่นดีเรียนดีตั้งใจซ้อม สมัยก่อนนี่ลากเองชงเองนี่หายากนะ สมัยนี้เด็กน้อยเป็นแล้วครับ
สิบสามแปด
ดูลูกเสิร์ฟโอ้โหโยนก่อนในผมว่า
นครพนมได้แต้ม
เอาเก็บกดดันนครพนมล็อกได้ล็อกนะครับ ดูมาให้กำลังใจทั้งสองทีม
เก้าสิบสาม
เกาะได้น้องต่อเกาะได้ยกขึ้นไปน้องทิพย์เตะเรียบร้อยว่าไปอาดลาด
สามเหลี่ยมได้แต้ม
โอ้ยนี่ครับเตะคล้องเตะคล้องเตะเบาเตะไกลเตะคอยครับ มันตีคาง เตะไกลเตะแห้งเตะไกลเตะคอยใกล้ไรกระเบา ใกล้ไรเข้ากับ
อีกแต้มเดียวเกม
เตะต่ำๆ
สิบสี่เก้า
นครพนมล็อกนครพนมต้องล็อกครับสิบสี่เก้าโอ้ยอัดยังอยู่นะครับยังอยู่นะครับเป็นยังไงหลงสนมาโอ้โหเดียวติดเลย เอาเอาไปละบานี่ เอาแต่แม่มึงจักไผ่ที่เตะไผ่ที่เตะมันเรียนออกทีมอยู่บัดนี้
นครพนมได้แต้ม สิบ สิบสี่
เอาล็อกได้ล็อกได้ล็อกได้สิบสิบสี่นะครับนครพนมล็อกเมืองเมืองก็ได้โอ้โหลูกนี้ พี่ตองหนองบัวจัดไปเรียบร้อยดีครับโอ้โห
สามเหลี่ยมได้แต้มสิบห้าสิบเกมเส้นหลังครับเปลี่ยนแดน
ไม่ไม่มีดีแต่ยกกับตัวนี้ยกนี้นะครับเบอร์หก ยกเข่าไปหนึ่งยกเข่าไปมาเนี่ยมันเล่า ไข่นี่ไข่ใหญ่สามเหลี่ยมยกว่าเหมือนนี่ ผู้เบาผู้เบาหนักวอลเล่
ในเซตที่หนึ่ง
<laughs> มีดีที่วอลเล่นะสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมชนะด้วยคะแนนสิบห้าต่อสิบพักครับ
ก็วอลเล่มีหมด นครพนมก็ต้องแก้เกมนะเซตต่อไปอยู่ไม่ได้นะครับ ต้องเอาให้อยู่นะนครพนม จุดใหญ่ใส่สูตรนครพนมครับเตะตรงไหนทัวร์นาเมนต์ไหนก็ชิงสามเหลี่ยมนี่แหละ เตะกันจนหูแล้วเป็นมวยแล้วหูแล้วว่าสวง ได้เจ็บสวงได้ประเจ็บ ก็ต้องขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บริหารครับมานั่งชมเชียร์วันนี้ครับทีมงาน ผู้จัดการผู้จัดงานนะครับวันนี้ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนหลักครับร้านถึงขอนแก่นครับ มิตรนานหม้อน้ำวิทยาลัยประดิษฐ์เอเชียนะครับ บุญมาทีวีรถซานี่บริษัทซานี่ขอนแก่นจำกัดสแน็คสุดยอดผับแห่งประเทศไทย แห่งใหม่ของขอนแก่นครับ หมูกระทะทอมมี่น้ำจิ้มรสเด็ดมณิตาพาณิชย์ ทีมงานวิทยาลัยเทคโนโลยีขอนแก่นบริหารธุรกิจนะครับมิตรชำนาญหม้อน้ำแสงชัยแอร์ไพศาลอิเล็กทรอนิกส์ติ๊กเจียวฮอนโชครุ่งเรืองครับรถบ้านครับผู้สนับสนุนหลักขอบคุณพี่นายครับเทศบาลนครขอนแก่นครับเสียงดังเสียงดีครับผมว่าดังเมืดมือครับจวดจวดเมืดมือพอดีครับใกล้แน่
หมดเวลาพักครับเส้นหลัง ในเซตที่สองสามเหลี่ยมส่งลงสนามครับ
เอาเริ่มเซตที่สองครับนครพนมนะเอาให้อยู่นะ เอาสามเหลี่ยมกัน ว่าอยากให้อยู่คือกันแล้วที่ ไม่ค่อยหมานปันเด
ศูนย์ศูนย์
หมอว่าผมไม่ได้ห้ามพี่กินนะแต่พี่จะกินเยอะไปนะเอากินหน่อยเป็นตีเราเดี๋ยวได้ว่า
นครพนมได้แต้ม
เนี่ยหามมาอยู่ตัวว่าหมอหามอยู่ครับประเภทกินเรา เอาทีมงานสามเหลี่ยมเขาก็รักษาเก่งไว้ครับ ว่าอยากเตะเซตสามนี่ครับว่าเซตสามนี่ไม่ธรรมดา กดดันได้ทุกอย่าง
หนึ่งศูนย์
หนึ่ง สองสามเอา ดึง เอานี่แหละลูกมันเสด็จเริ่มแรกแล้ว
สามเหลี่ยมได้แต้ม
ลูกยังไม่เข้าใจกันดอกที่สองก็เลย คอนเสิร์ตป้าน้อมครับสนุกสนานกันธรรมดา
หนึ่งเท่า
แต่ก็ชิงชนะเลิศนะเจอกับชิดชน เอาแล้วครับมันเป็นน้ำเหลี่ยมตาหรือยังไงเนี่ยมันเลี่ยมตาเหรอไป
นครพนมได้แต้ม สองหนึ่ง นครพนมได้แต้ม
เอ็กเอ็กเอ็กพาพาเพื่อนคึกคึกพาเพื่อนคึกเลยลูก ระวังหยอดด้วยนะซ้ายขวาด้วยเอ็ก ช่วยกันช่วยกัน
หนึ่งสาม
เปิดยก
เสือบนลูกหลังตาข่าย
เวอร์เวอร์เวอร์นี่ครับเอิ้นว่าเวอร์ลูกเล่นเล่นลูกคำลักขับตะไคร้
สามเหลี่ยมได้แต้ม
บ้านห้องเตะเวอร์เตะเวอร์ โอเวอร์ ดูต่อไปครับดูทีมงานสามเหลี่ยม ทีมงานเปิดยังไงความหวังหมู่บ้าน ชุดความหวังหมู่บ้านของสามเหลี่ยมกับนครพนมนะครับ
สาม สอง
เอา
สามเหลี่ยมได้แต้ม
เออ ห้องเอาห้องเอานี่ครับยั่วยุคู่ต่อสู้ให้ในขวัญเสีย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บล็อกเก็บล็อก นิกอย่าเผลอหยอดนะนิกอย่าเผลอหยอดนะ ระวังหยอดด้วยระวังแรงด้วย
สามเท่า
เสิร์ฟแรงเกาะได้เสิร์ฟเบาเอาไม่อยู่ดึงหนึ่งเล่นเองหรือมั้งนี่จวดเอา
ยกยก
เอาสองเทือเลยใส่เองไม่เอาโอ้ย
สามเหลี่ยมได้แต้ม
เจ็บขาอ่อน
เจ็บปากเจ็บปากลูกนี้ต้องทงอาร์ตี้อยู่ด้านหน้าแล้วเมื่อกี้เนี่ยนะ
สามสี่
แต้มสามต่อสี่ยังเบียดได้อยู่นะครับทีมสามเหลี่ยมต้องล็อกนะครับต้องล็อก หนึ่ง บาทโอ้ยนี่ตัวนี้ตัวเดิมพัน
สามเหลี่ยมได้แต้ม
ตองหนองบัวครับ หลานชายของพี่โอ๊ตเนาะ น้องปากคืออาจารย์ไก่ครับทั้งปลุกทั้งปั่น
ห้าสาม
เอ้ยลูกเสิร์ฟ
นครพนมได้แต้ม
ปัญหามันจะมีแน่ครับไฟสนามเนาะ มามามาเอินเอาเอินเอาทีมงานสามเหลี่ยมเอา
สี่ ห้า
ทีมงานสามเหลี่ยมทีมงานนครพนมลูกนี้เสิร์ฟไปหยอดเรียบร้อยพออย่างงอย่างง เอาหยอดขึ้นโอ้โหนี่ตัวเตะนี่ฉลาดครับ
สามเหลี่ยมได้แต้ม
ตัวเตะนี่ แก้กัน เนี่ยได้เมื่อครับลูกแก้ลูกกันลูก
หกสี่
ปันยอดเปิดแตกเรียบร้อยดีตัวยกโอ
สามเห้ลี่ยมได้แต้ม
ยเปิดแตกเขาบอกบัตรเขาเปิดแตก ลูกหยอดลูกปั่นนี่มันอันตรายครับลูกหมุนมันก็ลูกหมุน
สี่เจ็ด ออก สามเหลี่ยมได้แต้ม
เอาแล้วครับกดดันนครพนมไหมนครพนมกดดันตัวเองหรือเปล่า ดูทีมงานสามเหลี่ยม
แปดสี่ นครพนมได้แต้ม ห้าแปด
ลูกเสิร์ฟนครพนมลูกนี้ครับ เสิร์ฟไปดึงขึ้นมา มาจังไหนตองหนองบัวเตะ เอ้ยหลอนกันเด้อวันนี้ไปแล้วกันแล้วสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมได้แต้ม
ผู้เบานักวอลเลย์ครับทีมงานตะกร้อสามเหลี่ยมผู้เบานักวอลเลย์หมดเลย <laughs> นักวอลเลย์สามเหลี่ยมบ่มีผู้หญิงจักคน บ่มีผู้ชายจักคน
เก้า ห้า
ลูกเสิร์ฟสามเหลี่ยมดึงขึ้นไปว่ายังไงนครพนม ออก
สามเหลี่ยมได้แต้ม หยุดครับแข่งตะกร้อผู้ช่วย กีฬานครพนมขอเวลานอก
นครพนมครับขอเวลานอกครับต้องแก้เกมครับอาจารย์เข้า อยู่ให้ได้อยู่ให้ได้อยู่ให้ได้ สามเหลี่ยมกับมาตรฐานครับวันนี้เตะในบ้าน สองปีไม่เคยได้เตะในบ้านเลย <laughs> เดินสายตลอด ปีนี้ได้เตะในบ้านครับขอบคุณผู้บริหารครับขอบคุณผู้จัดการงานครับเด็กหน่อยเยาวชนได้เตะหลังจากจบ เยาวชนนะครับพี่โน้ตจะมามอบเสื้อเบอร์เจ็ดวันนี้แหละแข่งวันนี้แหละจะมีกิจกรรมของพี่โน้ต ใครจะได้ก็เตรียมตัวสำหรับเยาวชนนะครับ สำหรับเยาวชนหญิงก็มีนะครับอยู่กับผมนี่หนึ่งตัว เยาวชนหญิงตัวเล็กๆเท่ากับพี่นางแย้มนี่แหละตัวนี้แหละอยู่ อาจจะมีคำตอบนิดๆหน่อยๆนะใครมีลูกสาวตัวเล็กๆนะครับ ผู้หญิงก็ให้ผู้ชายก็ให้ครับวันนี้ครับพี่โน้ตของผู้ชายไป ผู้หญิงอยู่กับผมนี่เสื้อตัวนี้สวย มันจะไปเมียเมียใส่บ่ได้ผู้ใหญ่พูด ที่ให้ลูกให้หลานแถวนี้นะครับเสื้อของ
หมดเวลานอกครับลงสนาม
เฮียเอ็มเพิ่นมอบให้ตั้งเมื่อคืนขอบคุณครับทีมงานถึงขอนแก่นครับ อาหารมีทุกอย่างทุกแนวครับ ผมมีแต่ต้มงูสิง <laughs> มันผิดกฎหมาย เอาว่ากันต่อนครพนมเรา
ห้า สิบ
สู้ได้อยู่ที่ใจครับตะกร้อครับฝีมือเท่ากันอยู่ที่ใจเท่านั้นเ
ออก สามเหลี่ยมได้แต้ม
เอาตะกร้อด้วยครับ เอาตะกร้อนะครับตะกร้อนะครับ พี่พัดครับนี่ที่ เอ็มซีโรงพยาบาล ศูนย์ขอนแก่นครับของแท้ครับอยากได้เครื่องเสียงอยากได้หนังผมมีหอดหนังผมที่ธรรมดานี่
ประจำที่ครับ
สายหนังกับสายพนะ หาร้อยก็ไปมาสั่งกันพอถือใจ หนังหลายเรื่องครับหนังหลายเรื่อง
สิบเอ็ด
ส่วนมากไปสายตะบันเมีย
ห้า
ดูลูกเสือของสามเหลี่ยมโอ้โหเกาะได้ครับเกาะได้เตะอย่าเตะแห้งเออนั่นแหละเออจวดแม่บานนี่เฮ้าพี่น้องพี่น้อง
สามเหลี่ยมได้แต้ม
ฝีมือตกไหมครับไม่ได้เตะแต่ก็โดนหลุย แต่ไม่ได้กี่ไม่ได้ยานผู้ใดแล้ววะ ยานแต่เมียนั่นแหละ
ห้า สิบสอง
กีฬากีฬามายานของยานแต่เมียละอีเมียอีวานนี่ละเอาไปจวดนครพนมโอ้โหลูกนี้ไม่มีไม่มันมา
นครพนมได้แต้ม
เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวแลนหัวตั้งหัวขวมาเลยเพื่อหา
ผิดครับนครพนมเปลี่ยนตัวผู้เล่น
ตีตีออกหาเขาไป อ่ะมวนว่าหันกับซี่ซี่มวนนี่หาหา
ให้ให้โอกาสน้องหน่อย
ไปหนีเพิ่นเหมือนอยู่
สิบสองหก
สองหกสามเหลี่ยมลูกนี้จะเลี่ยมตาไหม บ่เหลี่ยมใส่เต็มที่ก็ได้เตะทำไมบัน เออเอาจักบาทดิจักบาทดิมาสั่นเออโอ้ยมันงามพูด
นครพนมได้แต้ม
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังครับ ปรึกษากันนครพนมบอกกันดังๆปรึกษากันลูก
ไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่งแม่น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 ต้องละเอียดช่วงนี้ละเอียด
เจ็ด สิบสอง
เปิดได้ดึงขึ้นไปเตะเออบอกขามสองมือแล้ว
นครพนมได้แต้ม
ปัญหาละบาดนี้ เออ
มาเร็วมาเร็ว ที่อาตีบล็อกในตัวบอลองเก็บลูกข้องน้ำกับลูกยอด ลูกยอดตัวต้องฮับได้
ยังก็เกิดกันได้เหมือนนะครับตะกร้อครับมือนี้เอา
สิบสอง แปด
มวยใหญ่กับ แล้วนี่ระนาดไปละ เออตัวยงตัวนี้พระปากก็ทิ้งเบอร์สามอึดอุ้ยเหนียวมาไขละบาน เอาถามเสยเรียบร้อยดีโอ
สามเหลี่ยมได้แต้ม้
ย
แปดสิบสาม
เสิร์ฟได้ดึงได้มาปล่อยเตะนะแม่ประสันจากเตะดูแล้วเออเรียบร้อยครับเบอร์เจ็ด
สามเหลี่ยมได้แต้ม
ถ้าถ้าบล็อกเมื่อกี้เนี่ยติดเลยไปไม่เป็นเลยเมื่อกี้น่ะถ้าบล็อกนะ
ประจำที่ครับ อีกแต้มเดียวเกม สิบสี่แปด
เก็บไปก่อนเก็บไปก่อนเออเอาบานนี่วัดกันละบานนี่ เอาเห็นบ่หน่วยสาม
นครพนมได้แต้ม
เอา ตุ้งเหียนตุ้งเหียน
เก้า สิบสี่
เอาเนโมโอ้โหเนโมพอแต่ก่อนแล้วเถอะ เรียบร้อยไหมเออเรียบร้อยครับ
สามเหลี่ยมได้แต้มสิบห้าเก้าเกมนักกีฬาเส้นหลังครับส่วนนักกีฬาสำรองผู้ฝึกสอนครับ ในเซตที่สองนครพนมขอไปครับ สามเหลี่ยมชนะด้วยคะแนนสิบห้าต่อเก้าสรุปผลการแข่งขันสามเหลี่ยมชนะสองต่อศูนย์เซตสัมผัสมือครับ
ตบมือดังๆนักกีฬาทั้งสองทีมครับผมขอเสียงตบมือครับนี่ครับน้องๆเยาวชนครับอ่ะพี่โน้ตอยู่ไหนเนาะพี่โน้ต พี่โน้ตอยู่ไหนเนาะ มามาเจ้าอะไรถอดมาเสือเจ้าถอดมาเหมือนทั้งเสือนอกเสือในเลย พี่โน้ตจะแจกเสื้อเบอร์เจ็ดครับสำหรับเยาวชนนะครับ ผู้ใดตอบคำถามเราได้ก็จังมาเอาครับเอา
อ่ะเก็บตะกร้อลูก
พี่ถอดให้เหมือนเสือทั้งกางเกงพ่อมือกันตอบถูกใจ ประชาชน ก็เตรียมตัวนักกีฬาวอร์มไปก่อนนะครับวันนี้ก็อยู่ด้วยกัน